วันนี้เราจะมาตามหารักแท้นะคะ คนไหนที่กำลังจะได้เจอรักแท้รักจริงรักจัง และได้เจอคนที่รักเรารักเดียวใจเดียวนะคะ เรามาทำนายกันดีกว่านะคะ ว่า ไพ่ใบนี้จำไพ่ใบนี้ไว้นะคะจำไพ่ใบนี้นะคะ ว่าอยู่ตรงไหน นะคะจำไพ่ใบนี้ให้ดูดีนะคะ ว่าอยู่ใบไหน ถ้าใครนะคะตั้งจิตอธิษฐานนะคะ แล้วเล็งไปดีๆนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานเลยนะคะว่าขอให้เจอใบนี้เถอะ ถ้าใครเจอใบนี้นะคะ บอกเลยจะได้เจอรักเดียวใจเดียว รักแท้ รักคุณ รักมีความสุข รักแบบรู้ใจกัน ไม่มีการนอกใจกันนะคะอธิษฐานจิตอธิษฐานจิตกันไว้ได้เลยค่ะนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานได้เลยนะคะ ส่วนคนไหนนะคะ บอกเลยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วคนไหนได้ไพ่ก็คอมเมนต์ด้วยนะคะ ใครไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจเนาะ เดี๋ยวแม่หมอจะพยายามทำคอนเทนต์ที่น่ารักน่ารักมาให้นะคะ ส่วนคนไหนอยากดูดวงส่วนตัวก็ทักมาได้เลยนะคะ ที่ลิงก์ไลน์ใต้โปรไฟล์เลยจ้า เรามาลุ้นกันดีกว่านะคะ เริ่มจากไพ่กองนี้ก่อนเลยค่ะ ใช่ไหมเอ่ย ใครเลือกกองนี้ ไม่ใช่นะคะ มาดูกองนี้บ้างดิคะว่าใช่ไหม โอ้โห เกือบแล้วค่ะ เกือบแล้วนะคะ มาดูกองนี้สิคะว่าใช่ไหมเอ่ย และมาดูกองนี้สิว่าใช่ไหมคะ อะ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 ลุ้นสองกองนี้ ใช่ไหมคะ ใช่กองนี้ไหมฮัลโหลออกมาแล้วค่ะ เป็นกองนี้นะคะ ใครได้ไพ่กองนี้ก็บอกเลยว่าจะสมหวังนะคะ ดั่งใจนึก ใครได้ไพ่กองนี้บอกเลยว่าสมหวังดั่งใจนึก ดีใจด้วยนะทุกคนนะ แล้วมากดติดตามกันใหม่นะคะ บ๊ายบายจ้า